กาดปุ๊บ พวกมึงอยู่เฉยๆทุกคนหลบใต้โต๊ะหมดเลยนะ อีป้าแก่ๆแคชเชียร์ก็เอาแฟ้มปิดหัวจ้ะกะว่าถ้าเกิดเขายิงมาแฟ้มไม่โดน
เอามัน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 เลยเอามันเลยเอามันเลย
หลบกันใต้โต๊ะเหมือนกัน
อัด
อีพี่ที่ตลกตลกมอง
ไป
กระโดดยกมือนะยกมือไปดูไปดูกล้องยกมือกระโดดดิ้ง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 กระโดดขึ้นไปชั้นสองเว้ย
โอ้โอ้อัดอัด อัดอัดเอาเอามาเลย
รองเท้าหลุดกลางทางด้วย
เอามาเลย
ข้างหนึ่งทางขึ้นไปชั้นสองแล้วนางไปบอกชั้นสองว่า ไปบอกชั้นสองว่าข้างล่างโดนปล้น ด้วยนางที่เป็นคนที่ที่เล่น
เอาเอามาเลย
มึงโกหกเหรอ มึงโกหกสิ
โอ้
มึงขำอะไรเนี่ย
ชั้นสองคือเป็นอะไรตรง
แต่ก่อนสมัยก่อนเป็นพวกแก้ไขหนี้
ทำอะไร
โอ้
กับพวกขายทรัพย์นี่แหละอยู่ชั้นสองทั้งหมดเลยมันจะมีประตูไว้ล็อกด้วย
โอน
ทีนี้
โอน
จริงจริงเจ้าชั้นสองสมัยก่อนเป็นผู้การ
แล้วก็ดูกล้องอีกคือคนนี้ก็บอก
เออผู้การสาขาสมัยก่อนผู้การสาขานั่งข้างบนผู้การสาขาเนี่ยจะนั่งข้างบนแล้วจะมีกล้องวงจรปิดในห้องแก พี่คนนี้ก็เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
พี่คนนี้เลยบอกคนอื่นว่า
เสียงดัง
ว่าจริงๆนี่ก็ไม่เชื่อแก มาดูมาดูห้องผู้การผมเลย
อือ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 
มาดูกล้องวงจรปิดผมลากเขาไปดูปุ๊บเห็นเหตุการณ์ข้างล่างหมดว่าเขาปล้นจริงๆ
อืออืออือ อือ
เพราะนั้นแหละพากันวิ่งมาปิดประตูเว้ย
อือ
ล็อกประตู
อือ
ประตูล็อกสมัยก่อนมันล็อกปุ๊บ
อือ
ถามปุ๊บไม่มีใครช่วยคนทุกคนไม่มีใครโทรบอกตำรวจเที่ยอะไรทุกคนเลยนะทุกคนอยู่ด้วยความสงบกลัวกันขึ้นมา
ไม่เอาเสียงดังไม่เอา เอา อืออือ
แล้วคราวนี้พี่แม่บอกว่า
อุ้ย
พี่แม่บอกพี่คนนั้นชื่อแม่บอกว่าพี่แม่บอกว่าสงสัยข้างล่างคงสงบมากเลยเราไปดูก็มีพี่คนหนึ่งอยู่แก้ไข
อุ้ย
เอามาดูกล้องอ่ะ
ก็ดู ก็บอกว่า
เดี๋ยวที่เดี๋ยวสิ
หนูไม่ลงไปดูไม่ไปดูเดี๋ยวผมจะเอาแอบไปดู พี่เบิร์ด บอกอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป พี่แม่บอกทำไมเหรอเบิร์ด
อืม
แม่ผมมีพระดีๆคุณต้องพระให้ป้องกันตัวนี่คือเรื่องจริงเลย
ดูในกล้องวงจรปิดล่ะ
เอาพระให้กัน บักพี่แบ้ถือพระองค์ดีๆมาเลยเพื่อลงมากูถามว่ามึงหนีผีหรือเปล่า
เอาเอาเอา เอา เอา
ครั้งแรกบอกพี่แบ้มาเพราะพี่ก็ยืนอยู่ชั้นล่างพอดี
แก้วคาดแก้วคาดไม่ใช่
อืมอืมอืม
คือคือคือพี่
ผี
เอาอืม
แบ้เดินลงมาจากจากจากบันไดอ่ะคือพี่ก็เห็นพอดีว่าพี่ยืนเรื่องออกไหมพี่ออกมาจากห้องน้ำแล้วพี่ก็ส่องประตูดูพี่ก็ถือลงมาปะกันพอดีพี่แบ้จับรองเท้าก่อนข้างแรกแล้วก็บอกว่าพี่มีพระเปิ้ลพี่มีพระ ไอ้เหี้ยกูดิ กูดิ แล้วกูแล้วเขาเอาแค่สองคนก็เลยไปโรงพักมีแค่พี่กับพี่ผู้ชายพี่แบ้เลยไม่เกี่ยวเลย
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
แต่ละคน
ไปอีกแล้ว
อืม
กูไม่โคตรหา
โอ้ เอามามา
ไม่ใช่ช่วยคนทุกคนนี่อันนี้จริงๆแล้วจริงจริง
มา เร็ววิ่งเร็ว เร็วเร็วออกกำลังกายเร็ววิ่งเร็วอืออือ
รู้เลย พี่อย่าไปแกล้งลูก
อือ อืออือ
นี่มันเสียงดังชาวบ้านเขารำคาญ ครั้งที่สองเหรอหนีปืนเหรอ ที่ สาขาร้อยเอ็ดไงที่เหมือนกับ ลูกน้องพี่ลูกน้องพี่ลูกน้องสาขาโอเคไม่หนีไม่เชียนะลูกน้องสาขายูซี
ไหนขอดูหนวดลุงพลก่อน
เอ่อก่อนหน้านี้
ดูลุงพลก่อนเร็วดูหนวดลุงพลก่อนลูกขอดูหนวดลุงพลก่อน
นะก็เป็น จากวรทองสุดหล่อ ที่สาขาร้อยเอ็ด แต่ก่อนไงสาขาร้อยเอ็ดไงเรารู้กันนึกออกปะ
กิ๊กกับรปภเลยเหรอ
เออพ่อเขาหน้าตาดีมาก
แล้ว
แล้วเขาไม่มีใครเขาไม่มีใครไม่มีใครเขาไม่มีใครเขาเขาไม่มีใครนะเขาเป็นโสดเขาหน้าตาดีไปกินเขา
เซ็กซี่ อืม อืม อืม
ผัวลูก ผัวก็เลยตามมาแต่ผู้หญิงนี่พอมันเริ่มมีปัญหานั่นนู่นนี่เขาเลยย้ายไงย้ายมาอยู่กับพี่พอดี
อืม
เออพอย้ายปุ๊บผัวรู้ ผัวก็เลยเข้าไป
ทำไมไม่รอข้างนอกหัวไม่รอข้างนอกเลย
ไม่พอผัวไม่พอผัวรู้พอสืบรู้ปุ๊บผัว
แล้วแต่แต่รปภก็อยู่ที่สาขาเมือง
ร้อยเอ็ดครับเขาเขาเขาที่สาขาร้อยเอ็ด
แต่มาตามเอาเรื่องที่บิ๊กซีเฉย
ผู้หญิงอยู่บิ๊กซีเป็นอย่างนี้คือผู้หญิงรู้แล้วก็ผัวมาแต่เมื่อคืนแล้วผัวบอกว่านั่นนู่นนี่
อืม อ๋อหัวอยู่ต่างจังหวัด
เออผัวอยู่กรุงเทพผัวรู้พอรู้ว่าผัวมาปุ๊บตอนเช้ามาทำงานนางไม่บอกใครนะว่านางจะมีเรื่อง นางเหมือนรู้ตัวนางปลีกเข้าสถานีตำรวจ นางไม่บอกใครนะว่านางมีเรื่องกันนางเข้าสถานีตำรวจ
อืม
เออโดยที่ผู้การเขาไม่รู้ปัญหาอะไรเลยผู้การสาวิซีนางทำงานวิซี
ยาจก
ผัวไป
ยาจกสี
ที่สาขาร้อยเอ็ดผัวไปคุยกับ